สวัสดีครับ ตาอี๊ดพาเที่ยวครับ เรามาเดินชม ไม้ดอกไม้ประดับ
จ้าไม้ประดอกไม้ประดับผักสวนครัว
ครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้
กินได้ทุกอย่างเลยค่ะ
จ้า ครับวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้าเจ้
จ้า
ครับแม่ค้าใจดี
จ้า
อันนี้มะละกอเตี้ย
มะละกอเตี้ยดำเนิน
ดำเนินแขกดำ มะม่วงหาวมะนาวโหมะเขือก็มีติเดี๋ยวนี้
นี่
อีหยังอันนี้ปักใบเลื่อยก็เอามาขายเนี่ย
ทำไปเรื่อยขายหมดทุกอย่างขอให้ขายได้
ป้าโถแมนแมน โอ้ นี่ครับ ว่าเบี้ย
จ้าผักเลื่อยผักใส่ซุป
เอ
เก็บ้กับเขา
ย อันเบี้ยจักบาทแม่พักใบเลื่อย
ใบเลื่อย15 บาท
ดูนะโอ้เบี้ยเดียวก็คุ้มเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าคุ้มคุ้มลาคุ้ม
เอาแม่เอาจักสองเบี้ยแน่น่ะ แม่ซื้อไปไว้ปลูก
จ้า
<laughs>
ปัก
อันนี้
10 บาทจ้า
อันนี้จะเป็นด้านบักมี่ครับหรือขนุน มะพร้าวน้ำหอมครับ ฝรั่ง อันนี้เป็นด้านเสื้อผ้าเก่า วันนี้แม่ค้าไม่ค่อยเยอะครับ แม่ค้ามีน้อยอันนี้ เสื้อผ้าชุดชั้นใน
โอ้ยมาไลฟ์สดเหรอคะ
สวัสดีครับ
โอ้
เอาเลยเลือกเลยเลือกเลย
การเลือกดอกไม้ไส้
<laughs> ไม่มีนี่
แก้วกล้องมาแก้วกล้องมาโชว์กันเด้
ทำไมไม่ บ่นแม่ค้าทำไมไม่หาใส่มาให้เขา
แกนั่นแหละเอากล้องมาโชว์น่ะนะเขาไอ้กล้องนะวะ
อาจจะได้โฆษณาให้ไง เออ อันนี้เป็นด้านข้าวหลามครับ
หลามคร
สวัสัดีจ้าแม่
บ จ้าบ้านหลามจ้
ครับ
ข้าวหลามบ้านหมันแม่นบ่นี่
า
จ้า
จ้าจ้า
โอ้ยจะกินนะ
หลามบ้านหมันเลยจ้า
ครับ
หลามข้าวเหนียว
มะนาวสิ
ขามหวานซิมได้จ้า
อันนี้เป็นมะขามหวาน มาแต่ไสแม่มะขามหวานนี่
มาจากเพชรบูรณ์จ้ะ
โอ้โหสายส่งเลย มีหอดของอันของดองพ่อแม่ ผลไม้ดองครับนี่ น่ากินมาก ขายได้บ่แม่จากน้อยคนก็ออกมาดอกมือนี่คนสิหลายอยู่ อย่าลืมนะครับวันเสาร์ตอนเช้าตลาดนัดเมืองคง โอ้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 ลมแรงลมแรง จับไว้หน่อย ลำไยครับ
ไปโฆษณาขายให้เดินลำไยนะ
จากไหนเนี่ย
จากบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้เอาซื้อเลยเด้มือนั่น วันพุธเนี่ย
ลำไยสดๆค่ะ
ครับลำไยสดครับน่ากินมาก อย่าลืมนะครับวันเสาร์ตอนเช้าตลาดนัดเมืองคงอันนี้เป็นอะไรนี่ ป๊อปคอร์น บ่มียี่ห้อบ่ ครับน่ากินครับมีสองไส้ หวานกับเค็ม ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ สีดากิมจูโอ้ขนมคือขายดีแท้มื้อนี้ คือหมดอีกแล้วเนี่ยขนมห่อ ฝั่งนี้จะเป็นด้านไส้กรอกโอ้มาเจออีกแล้ว ขนมห่อครับอีทพาเที่ยวครับ
ตาอีทพาเที่ยวอีกแล้ว
ครับ ย่างไม่ทันแล้ว
ย่างไม่ทันแล้วค่ะ
สมน้ำหน้าบอกให้มาแต่ตี 4นู่น
โอ้ยตื่นสายหน่อยนึงค่ะตื่นตี
มาสายเป็นไงล่ะ ทำไม่ทันเนี่ย <laughs> โอ้หวัดดีจ้าวันนี้มาเจอแล้วเรา
อ้าว
ตามหาจนเจอ
วันนี้มาเดินหรือว่ามาขาย
มาเดินครับ
มาเดินเฉย
จ้าหนมถังทองครับผม
ๆเราจะเจอกันแทบทุกนัด
โห เนาะ
จ้า
เอานี่ให้ลุงหน่อย เอาสองอัน
อันไหนรวม
ได้รวมสองอัน น่ากินครับเนี่ยมาเจอจนได้เดินตามหา
10 บาทรวมในทุกไส้จ้ะ
นี่ครับน่ากินมากครับ
เรามาเดินตามหา
ทำร้อนๆเลยครับ
เอาไหมเนี่ย
อย่าลืมนะครับวันเสาร์ตอนเช้าตลาดนัดเมืองคง
เอาแค่นี้เหรอ
สินค้าเยอะแยะมากมาย เป็นด้านน้ำหลอด
อยากได้อะไรวะ
กาแฟชานมเย็นชาเขียวโกโก้ครับ
อันนี้ก่อน ฟอยทองก่อน
ครับผม
ก็จะเอามะพร้าวด้วย
โอ้ครับลูกค้ากำลังยืนรอเลย ขอบพระคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามให้นะครับตาอีทพาเที่ยวครับผม
ขอบคุณนะ อร่อยไม่อร่อยก็บอกนะจ๊ะ
ครับ ดีครับตาอีทพาเที่ยวครับ จะพามาชมด้าน ต้นไม้ครับ ดอกไม้ประดับ สาลิกาลิ้นทองก็มีครับ ไม้ด่าง ดอกแก้ว เป็นด้านพวกไม้มงคลครับ อัญมณีแดง บอนด่างครับมีหลายสายพันธุ์ครับ เรียกทรัพย์พลอยชมพูบอนกระดาษยักษ์ครับฝั่งโน้น สวยๆเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้าน ไม้กินครับ มะม่วงมะหาวมะนาวโหดีปลีพริกไทย ฝรั่งแดงครับทิมสยามครับ สวยๆครับ สะเดาทวาย สะเดาหวานก็มีครับ ฝรั่ง ก็มีหลายสายพันธุ์กิมจู พวกชะอมครับนี่งามๆเลยครับเบี้ยหนึ่งไม่กี่บาท มะลิ ตะลิงปิงมะขามยักษ์เปรี้ยว ครับ เชอรี่ครับ เป็นด้านลำไยครับ จะเป็นด้านมะกอก ฝรั่งพันเตี้ย ครับสวยๆเลยครับ มะคิด มีโอกาสก็มานะครับผม ตลาดนัดวันเสาร์ สินค้าเรามากมายครับผม ตรงนี้จะเป็นมะพร้าว น้ำหอม พันเตี้ยครับ สวยครับ สวยๆเลยครับ จะเป็นด้านเสื้อผ้าอาภรณ์ ครับ เสื้อชั้นนงชั้นในมีครับฝั่งนี้ ด้านเครื่องจักสาน มีดจอบเสียม สวัสดีจ้าแม่ค้า
ค่ะ
ครับมาจากไหนครับ
อยู่อำเภอโนนสูงค่ะ
โอ้ใกล้ๆ เขตเดียวกัน เป็นเครื่องจักสานครับ กระด้ง หวดตะกร้า อันนี้เป็นไซน้อยครับ ขันโตก ตะกร้าสวยๆครับ กระเชอ เป็นกระเชอครับ ขายคู่เท่าไรนะกระเชอ
กระเชอ300ค่ะคู่หนึ่ง
โอ้ไม่แพงเนาะ นี่เป็นกระด้งครับ มีฝาชีครับ ติบข้าวตะแกรงร่อนข้าว หมวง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  ครับ สุ่ม ช่วงนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วครับนี่หมวงตะแกรง ถ้าตะกร้าใส่เสื้อผ้านะครับ ใส่ ครับผม มีโอกาสก็เชิญนะครับ วันเสาร์ตอนเช้าตลาดนัดเมืองคง ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ